เด็กหญิงคนนี้ชื่อซินซิน เธออายุ สิบเอ็ด ปี มาจากมณฑลหูเป่ยประเทศจีน ซินซินแตกต่างจากเด็กผู้หญิงทั่วไป เธอดูหม่นหมอง ไม่สดใสอย่างเห็นได้ชัด แตกต่างจากเด็กคนอื่นๆ ที่ชอบกระโดดโลดเต้นไปมา ทำให้เมื่อมองแวบแรก เธอจึงดูเหมือนหญิงชรามากกว่า นอกจากนี้ ซินซินยังต้องทนทุกข์ทรมาน จากอาการปวดท้องอย่างรุนแรงอยู่เสมอ บางครั้งก็ปวดจนเหงื่อท่วมตัว และกระทบต่อกิจวัตรประจำวัน บางครั้งเมื่อเดินไปได้เพียงสองก้าว ก็ต้องนั่งยองๆ เพื่อรอให้อาการปวดทุเลาลง แม้พ่อแม่จะพาไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียด แต่กลับไม่พบปัญหาใดๆ นับวันอาการของซินซินก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นในวันหนึ่ง เมื่อซินซินเป็นลมหมดสติไปในวิชาพละศึกษา หลังจากแม่ของซินซินได้รับแจ้งจากคุณครู เธอก็ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร เมื่อคุณหมอเอ็กซเรย์ร่างกายให้ซินซิน แต่ผลตรวจที่ออกมากลับทำให้ทุกคนยิ่งตกตะลึง เพราะซินซินไม่มีหัวใจ เป็นไปได้อย่างไรที่หัวใจของซินซินจะหายไป สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของเด็กหญิงตัวน้อย ที่ปราศจากหัวใจ คุณหมอตรวจดูฟิล์มเอ็กซเรย์ของซินซินครั้งแล้วครั้งเล่า ในตอนแรก เธอคิดว่าตัวเองคงมองผิด แต่ภาพที่ปรากฏก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ช่วงอกของซินซินนั้นว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ถ้าอย่างนั้นหัวใจของเธอหายไปอยู่ที่ไหนเด็กหญิงจะสามารถใช้ชีวิตรอดอยู่ได้โดยที่ไม่มีหัวใจจริงๆหรอ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ตอนที่ซินซินเพิ่งเกิด เมื่อสิบกว่าปีก่อน ด้วยความพยายามของแม่ ซินซินก็สามารถลืมตาดูโลกได้สำเร็จ คุณหมออุ้มซินซินซึ่งยังเป็นทารก เข้ามาให้คุณแม่ได้ดื่มด่ำกับความรู้สึกของการเป็นแม่ครั้งแรก ทุกคนในครอบครัวต่างก็ต้อนรับชีวิตน้อยๆนี้ด้วยความปลาบปลื้มปิติแต่เมื่อร่างกายของซินซินถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน ไม่ว่าใครต่างก็ต้องตกตะลึง แม่ของซินซินเองก็แทบจะเป็นลม เพราะหน้าท้องของทารกหญิงแรกเกิดผู้นี้ มีเพียงพังผืดเล็กๆ กั้นอยู่จนสามารถเห็นอวัยวะภายในได้อย่างชัดเจน ตอนนั้นแม่ของซินซินยังไม่สามารถทำใจยอมรับเรื่องนี้ได้ เธอนึกภาพไม่ออกว่าลูกสาวที่เพิ่งลืมตาดูโลกคนนี้จะเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรงปลอดภัยได้อย่างไร และไม่รู้ว่าจะต้องประสบพบเจอกับอะไรในอนาคตบ้าง เธอไม่กล้าแม้แต่จะเอื้อมมือไปกอดลูกสาว เพราะกลัวว่าจะเป็นการทำร้ายเธอ โชคดีที่คุณหมอมั่นใจว่าสุขภาพของทารกน้อยไม่มีอะไรผิดปกติ แค่ผ่าตัดเย็บหน้าท้องแบบง่ายๆ และใช้ยารักษา เด็กหญิงตัวน้อยก็จะหายเป็นปกติอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณหมอพูด หลังจากได้รับการรักษาไประยะหนึ่ง อาการของซินซินก็ดีขึ้นตามลำดับ แต่กลับซุกซ่อนอันตรายอันใหญ่หลวงไว้ในอนาคตของเธอ ซินซินฟื้นตัวได้เป็นอย่างดี และเติบโตอย่างรวดเร็ว พ่อแม่เฝ้าดูซินซินเติบโตขึ้นทุกวัน จนกระทั่งเมื่ออายุได้ สิบเอ็ด ปี ความวิตกกังวลที่เคยมีก็ค่อยๆมลายหายไป พวกเขาลืมไปแล้วว่าเคยเกิดอะไรขึ้นตอนที่ซินซินเพิ่งลืมตาดูโลก ทว่ายิ่งนานวันความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับลูกสาว ก็ทำให้ผู้เป็นแม่ เริ่มกลับมาวิตกกังวลและหวาดกลัวอีกครั้ง แม้ว่าท้องของซินซินจะได้รับการรักษาจนหายแล้ว แต่เธอก็ยังมีอาการปวดท้องอย่างมากเป็นครั้งคราว ตอนแรกครอบครัวคิดว่าลูกสาวแค่กินอาหารผิดสำแดง อีกเดี๋ยวอาการก็คงจะดีขึ้นเอง แต่ผ่านไปแล้วระยะหนึ่ง ซินซินก็ยังมีอาการปวดท้องอยู่เหมือนเดิม นับวันสถานการณ์ก็ยิ่งทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น แม่ของเธอเล่าว่าเมื่อซินซินปวดท้องจะมีสภาพเหมือนกับคนชรา เธอจะอยู่นิ่งๆ ไม่ยอมขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย เมื่อเดินไปได้สองก้าวก็จะต้องทรุดตัวลงนั่งยองๆอยู่อีกพักใหญ่ ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนจึงต้องอาศัยขี่หลังแม่ไป ผ่านไปอีกระยะหนึ่ง อาการของเธอก็ไม่ดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย ทำให้ผู้เป็นแม่เริ่มวิตกกังวลว่าสุขภาพร่างกายของลูกสาวต้องมีอะไรผิดปกติอย่างแน่นอน แม่จึงส่งซินซินไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลด้วยความร้อนใจ แต่ผลที่ออกมากลับบอกว่าแม่ของเธอคิดมากไป เนื่องจากลูกสาวปกติดีทุกอย่าง ร่างกายไม่มีปัญหาใดๆ เพียงแต่มีอาการอิดโรยเท่านั้น ภายหลังแม่ก็แก้ปัญหาด้วยการไม่ยอมให้ลูกสาวเดินไปไหนมาไหนเองอีกต่อไป ทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ก็จะแบกเธอเอาไว้ที่หลังอยู่ตลอดเวลา ผลก็คือ อาการของซินซินกลับไม่มีวี่แววว่าจะดีขึ้น จนกระทั่งซินซินเป็นลมหมดสติในวิชาพละ คุณครูผู้อยู่ในเหตุการณ์รู้สึกวิตกกังวล จึงได้รีบส่งตัวลูกศิษย์ไปโรงพยาบาล ผลตรวจพบว่าหัวใจของซินซินหายไป ทำให้แม่ของเธอรู้สึกสิ้นหวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะคนที่ไม่มีหัวใจ ย่อมไม่มีทางมีชีวิตต่อไปได้ แล้วหัวใจของซินซินหายไปอยู่ที่ไหนกันแน่ ต่อมาเมื่อซินซินฟื้นขึ้น บางอย่างที่เธอพูดก็ทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต้องตกอกตกใจ ซินซินบอกว่า แม่คะ ดูเหมือนหัวใจของหนูจะหล่นไปอยู่ในท้อง เมื่อคุณหมอได้ยิน ราวกับจะเข้าใจบางอย่างได้ทันที จึงได้รีบเอ็กซเรย์ช่องท้องของซินซินอีกครั้ง ผลลัพธ์ที่ออกมาก็เป็นไปตามที่ซินซินบอก เมื่อหัวใจของเธอเข้าไปอยู่ในช่องท้องจริงๆ ทุกคนที่อยู่ตรงนั้น รวมทั้งตัวคุณหมอเอง ต่างก็ตกตะลึง พวกเขาไม่เคยเห็นกรณีเช่นนี้มาก่อน สถานการณ์ของซินซิน ถือได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์อย่างยิ่ง เพราะหัวใจของคนปกติจะถูกอวัยวะโดยรอบห่อหุ้มไว้ จนไม่สามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้ แต่สถานการณ์ของซินซินกลับอยู่นอกเหนือคำอธิบายทางการแพทย์อย่างสิ้นเชิง คุณหมอไม่กล้าดำเนินการรักษาอาการดังกล่าวอย่างบุ่มบาม จึงกำชับให้แม่ของซินซินดูแลลูกสาวอย่างใกล้ชิด อย่าให้เธอออกกำลังกายหนัก มิฉะนั้นจะทำให้หัวใจของซินซินถูกบีบอัด จนนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ร้ายแรงได้ สองแม่ลูกต่างก็ออกจากโรงพยาบาลด้วยความสิ้นหวัง ซินซินจึงต้องพักการเรียนและอยู่แต่ภายในบ้าน เธอไม่สามารถออกไปวิ่งเล่นได้อย่างอิสระเหมือนเด็กคนอื่น แม้กระทั่งเดินเหินเหมือนคนปกติทั่วไป ผู้เป็นแม่มองดูแววตาที่สิ้นหวังของลูกสาวด้วยความรู้สึกเจ็บปวด จนต้องแอบไปร้องไห้เพื่อไม่ให้ซินซินเห็น หลังจากนั้นแม่ก็พาซินซินตะลอนไปตามโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อหาทางรักษา แต่กลับไม่มีที่ไหนสามารถเยียวยาอาการดังกล่าวได้ หมอทุกคนที่เห็นฟิล์มเอ็กซเรย์ต่างก็ส่ายหน้าและถอนหายใจ ฐานะครอบครัวของซินซินที่เดิมทีก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร ยิ่งวิ่งวุ่นหาทางรักษาก็ยิ่งทำให้อัตคัดขัดสน เมื่อเห็นค่าใช้จ่ายก้อนโตในการรักษาทำให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวยิ่งย่ำแย่ จิตใจก็เต็มไปด้วยความวิตกกังวล ซินซินที่ยิ่งเติบโตก็ยิ่งรู้ความมากขึ้น แต่นับวันแม่ของเธอกลับยิ่งเศร้าหมอง ต่อมาคนแปลกหน้ารายหนึ่งได้นำข่าวดีมาให้สองแม่ลูก โดยบอกว่าซินซินมีทางรอดแล้ว ผู้คนไม่น้อยต่างก็ทราบข่าวอาการป่วยของซินซิน และอยากจะช่วยเหลือเด็กหญิงผู้น่าสงสารคนนี้ ต่อมาซินซินจึงถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลขนาดใหญ่ แพทย์วินิจฉัยว่าอาจจะมีปัจจัยสองประการที่ทำให้หัวใจของซินซินเคลื่อนที่ ประการแรกคือความพิการแต่กำเนิด และประการที่สองคือการกระตุ้นบางอย่างที่ส่งผลให้หัวใจเคลื่อนย้ายออกจากตำแหน่งปกติตามเวลาที่ล่วงเลยไป ไม่นานหมอก็ได้รับผลเอ็กซเรย์ล่าสุด ซึ่งเผยให้เห็นว่าหนึ่งในสามของหัวใจซินซินได้ตกลงไปอยู่ในช่องท้อง ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวเป็นอันตรายอย่างยิ่ง กล่าวได้ว่าทุกครั้งที่หัวใจเต้น ชีวิตของเธอก็ยิ่งตกอยู่ในอันตราย มีเพียงการผ่าตัดโดยเร็วที่สุดเท่านั้น จึงจะทำให้รอดพ้นวิกฤตนี้ได้ ทีมแพทย์จึงจัดประชุมวางแผนและศึกษาวิธีการนำหัวใจของซินซินกลับไปสู่ที่เดิมอย่างละเอียด ทว่าร่างกายของเธอในตอนนี้ได้ปรับตัวเข้ากับตำแหน่งใหม่ของหัวใจแล้ว หากนำหัวใจคืนสู่ที่เดิมอย่างกระทันหัน อาจจะทำให้มีอาการบาดเจ็บอื่นๆตามมาได้ หลังการผ่าตัดอาจมีอาการข้างเคียงตามมา แต่ชีวิตของซินซินในตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงวิกฤต และข่าวร้ายไม่ได้มีเพียงเท่านี้ เมื่อแพทย์ตรวจพบว่าซินซินป่วยเป็นโรคหัวใจขั้นรุนแรง ซึ่งย่อมทำให้เกิดอุปสรรคแก่ทีมรักษาอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะพวกเขาไม่เพียงต้องช่วยผ่าตัดนำหัวใจของซินซินกลับคืนสู่ที่เดิมเท่านั้น แต่ในระหว่างการผ่าตัดยังต้องป้องกันไม่ให้เกิดการกระตุ้นอาการของโรค พร้อมทั้งต้องรักษาโรคหัวใจให้สำเร็จอีกด้วย ความเสี่ยงในการผ่าตัดดังกล่าวจึงเพิ่มสูงขึ้นเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หากไม่มีการผ่าตัด ซินซินจะไม่มีวันเคลื่อนไหวร่างกายอย่างหนักหน่วงได้ อีกทั้งอาจจะมีอาการแน่นและเจ็บหน้าอกอย่างรุนแรงมากขึ้น ในขณะเดียวกัน เธอก็จะไม่สามารถมีอารมณ์ที่ผันผวนได้ ไม่ว่าจะสุข เศร้า หรือโกรธ อารมณ์ที่คนทั่วไปมีเหล่านี้ ล้วนเป็นการทำร้ายซินซินทั้งสิ้น กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ เธออาจจะไม่สามารถอยู่ในโลกนี้ได้เหมือนกับคนทั่วไป ซึ่งถือเป็นเรื่องที่โหดร้ายอย่างยิ่งสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง สุดท้ายแล้ว ทีมแพทย์จึงได้นำแผนการผ่าตัดไปแจ้งให้แม่ของซินซินทราบ พร้อมส่งแบบฟอร์มยินยอมรับการผ่าตัดให้เธอเซ็น เพียงแค่ลงชื่อ ซินซินก็จะได้รับการผ่าตัดทันที ทว่าในตอนนี้ผู้เป็นแม่กลับรู้สึกกังวลขึ้นมา เพราะไม่ว่าจะผ่าตัดหรือไม่ ชีวิตก็ล้วนต้องเผชิญกับความเสี่ยง แต่หลังจากครอบครัวปรึกษาหารือกันแล้ว พวกเขาก็ตัดสินใจเดิมพันเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อสุขภาพของซินซิน โดยหวังว่าลูกสาวจะมีชีวิตรอดต่อไปได้ ในที่สุด ผู้เป็นแม่ก็ลงชื่อในแบบฟอร์มยินยอมรับการผ่าตัดรักษา เมื่อวันผ่าตัดใกล้มาถึง ซินซินในตอนนี้มีอาการอิดโรยค่อนข้างมาก ทั้งหมดเกิดจากหัวใจที่ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่แพทย์ที่ทำการรักษาก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ อย่างไรก็ตาม แม้จะมีความหวังเพียงน้อยนิด ที่จะช่วยให้ซินซินมีชีวิตรอด แต่ทุกคนก็ยินดีที่จะลองพยายามดู ความจริงแล้ว การผ่าตัดครั้งนี้ถือว่ายากเป็นสามเท่า ประการแรก ต้องเคลื่อนย้ายหัวใจของซินซินไปอยู่ในตำแหน่งเดิม จากนั้นต้องซ่อมแซมช่องท้องกับช่องอก แล้วค่อยรักษาความผิดปกติของหัวใจ หากมีความผิดพลาดระหว่างการผ่าตัดแม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจจะทำให้ซินซินจากโลกนี้ไปตลอดกาล เมื่อวันผ่าตัดมาถึง ซินซินถูกพาไปยังเตียงผ่าตัด แต่เมื่อแพทย์เปิดช่องอกของเธอ ก็ต้องเผชิญกับปัญหาอีกประการหนึ่ง เมื่อกระบังลม ซึ่งทำหน้าที่กั้นอวัยวะภายในช่องอก และช่องท้องออกจากกันของซินซินได้หายไป เนื่องจากการเจริญเติบโตไม่สมบูรณ์ จึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้หัวใจของเธอตกไปอยู่ในช่องท้อง สถานการณ์ดังกล่าวทำให้เพิ่มระดับความยากในการผ่าตัดมากขึ้น ทุกคนต้องเผชิญกับความกดดันที่ไม่เคยมีมาก่อน ศัลยแพทย์ผู้รับผิดชอบจึงแก้ปัญหาด้วยการทำกระบังลมให้กับซินซิน และถอดลิ้นหัวใจบางส่วนออก เขาผ่าตัดให้ซินซิน โดยต้องแข่งขันกับเวลา ทุกวินาทีที่ล่าช้าจะยิ่งทำให้ซินซินยิ่งตกอยู่ในอันตราย อุปกรณ์ที่ส่งเสียงเตือนระหว่างการผ่าตัด ราวกับกำลังเร่งให้แพทย์รีบลงมือ ตัวเลขอัตราการเต้นของหัวใจบนหน้าจอ แสดงให้เห็นว่าซินซินกำลังเข้าสู่ช่วงวิกฤต ทุกคนคงจินตนาการได้ว่า ในตอนนี้คุณหมอจะรู้สึกกดดันมากแค่ไหน โชคดีที่ทุกคนสามารถอดทนต่อแรงกดดัน และทำการผ่าตัดได้อย่างราบรื่น หลังจากความพยายามอยู่หลายชั่วโมง ในที่สุดการผ่าตัดก็ประสบความสำเร็จ ความตึงเครียดที่เคยมีจึงผ่อนคลายลงทันที เมื่อซินซินถูกนำตัวออกจากห้องผ่าตัด ข่าวคราวความสำเร็จทั้งหมดทำให้ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก ในที่สุดหัวใจที่อยู่ในท้องของซินซินมานาน สิบเอ็ด ปี ก็ถูกนำกลับคืนสู่ตำแหน่งเดิม รวมถึงอาการโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิดของเธอ ก็ได้รับการรักษาจนหายเป็นปกติ หลังจากพักฟื้นเป็นระยะเวลาหนึ่ง ร่างกายของซินซินก็ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ ในที่สุดเธอก็สามารถกระโดดโลดเต้น หัวเราะเฮฮา ร้องไห้โวยวายได้เหมือนเด็กคนอื่นๆ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าหัวใจจะรับไม่ไหวอีกต่อไป เมื่อเห็นซินซินมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น คุณหมอก็ยิ้มด้วยความดีใจ สำหรับแพทย์แล้ว ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ การได้รักษาและเฝ้าดูผู้ป่วย ค่อยๆฟื้นตัวขึ้น หลังจากซินซินหายเป็นปกติ เธอก็กลับไปเรียนหนังสืออีกครั้ง เธอในตอนนี้ร่าเริงกว่าแต่ก่อนมาก และไม่ต้องทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดอีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เพียงแต่ต้องขอบคุณความพยายามของแพทย์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงพ่อแม่ของซินซิน ที่ไม่เคยยอมแพ้อีกด้วย ขณะเดียวกัน ดิฉันก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า หากรู้สึกว่าร่างกายตัวเองไม่ปกติ ควรไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุด เพื่อจะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ เอาละค่ะ ทั้งหมดคือเรื่องราวของเราในวันนี้ ถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจต่อไป ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ